โอ้
เขานั่งกันหลายคน
ข้ามเขากี่ลูกแล้วเนี่ย
มอส อันนี้เราซื้อแค่ขาขึ้นใช่ไหม
มันรวมมันก็ต้องลงสิ
รวมแล้วใช่ปะ
ลงมันไม่ต้องใช้อะไรอยู่แล้วลงแล้ว
อ๋อ
อันนี้ไงค่ะลง มีคนลง
ขาลงเราจะยังเป็น VIP ไหม
ขาลง
แล้วก็เรามีคูปองอยู่มีนั่นอยู่มันก็ต้อง VIP เหมือนเดิมแหละ
ขาลงเขาไม่ดูอะไรแล้วแหละ
อ้าวเหรอ
ก็
เราก็จะไปนั่งเบียดคนอื่นสิ
เพราะว่า
มันไม่เร่งรีบเหมือนตอนขามาใช่ไหม
ไม่ใช่ขาลง ก็ขาขึ้นเขาดูตั๋วไงเพราะว่าทุกคนที่ขึ้นไปยังไงมันก็ต้องมีตั๋วผ่านเขาก่อน
ต้องมีตั๋ว
แต่เราซื้อตั๋วผ่านโรงแรมมันจะถูกกว่าซื้อผ่านหน้าเว็บอีก
อืม
อืม
ข้ามเขากี่ลูกแล้วเนี่ยเพิ่งนับอ่ะ
แม่
มันเยอะเกินไป
ใช่
แค่มองไปก็เจอเขามากกว่า
โอ้โห ไม่น่าใช้เวลาตั้งครึ่งชั่วโมง
สองสามลูก
เนาะ
นี่ขนาด ขึ้นแบบอย่างนี้แล้วนะยังใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแสดงว่าสูงมาก
เออ
แต่หนูว่าลงน่าจะไวหรือเปล่า
ขาลงน่าจะนะ
ก็พอกันแหละ
ไปไป
โอ้ยนั่นไง
นู่นถึงแล
เห็นแล้ว
้วเห็นเจ้าแม่กวนอิมด้วย
ยัง ใช่เจ้าแม่กวนอิมเหรอนะ
นู่นไงเจ้าแม่กวนอิมอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่เราจะไปอีกฝั่งใช่ไหม
ตรงนี้แบบเป็นช่องเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ตรงนั้นเหมือนเมืองโบราณนะที่แบบว่า
ขาลงทำไมดูไวเร็วๆเนาะ
มีความ
แต่ว่าเขา
หนูว่าน่าจะเท่ากันหรือเปล่านะตอนแรกหนูก็คิดว่าเร็วแต่ที่ดูแล้วมันจะเท่ากันหรือเปล่า
นู่นอยู่บนยอดเขา เห็นเจ้าแม่กวนอิมด้วย
ข้างหลังสวยมากนะหันมาถ่ายข้างหลังไหม
อันนี้ไงใส่ข้างล่าง
ตรงไหน มีบ่อน้ำอยู่ตรงนู้นมีทางมีภูเขาบรอกโคลีเต็มไปหมดเลย
โอ้โห ไหนมอคคารี่
เนี่ยหันไปแม่ก็เจอ ไอ้บรอกโคลีนั่นก็บรอกโคลีนั่นก็บรอกโคลี เป็นบรอกโคลีสีส้มด้วย
ขณะนี้ เราอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล